เราจะขึ้นไปไหว้หลวงพ่อชั้นสองกันนะคะ ขึ้นไปไหว้หลวงพ่อสดค่ะ จะไปนั่งสมาธิ
บีถ่ายรูปไปบีทุกกัน บีถ่ายเป็นบีนะบี
มาอะไรเราก็ซื้อมานะคะ มานั่งสมาธิไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆอธิษฐานเอานะคะ หลวงพ่อสดนะคะ